สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับ อ้าวพวกไอ้นายสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไหนครับ
นี่มาซื้อโลครับ
อ๋อซื้อโล ชอบสีอะไรครับ
สีแดง
ซื้อ ซื้อโลเนาะโลยี่ห้ออะไรครับ
เอาฟาวคอนนี่นะ
อ๋อฟาคอนสีแดงโอ้กระแสแดงดำมาในช่วงนี้ เดี๋ยวถามก่อนพวกไอ้หนุ่มอยู่อยู่บ้านไหนเนาะนี่
อยู่หนองบอนครับผม
โอ้น้องบอนน้องบอนอ๋อเคยไปแล้ว วันนี้ซื้อกี่ชุดครับกี่วง
สองครับผม
อ่าวงล้อฟาคอนสีแดงอันไหนหยิบเอาเลย อ่าสีแดงครับฟาคอนแดงโอ้โหมาแรง อ่าสุดยอดและนายเอาอะไรอีกบ้าง
เอาย่างครับผม
อ๋อยางแล้วอะไรอีก
แล้วก็ซีลวดครับผม
อ๋อยางกับสีลวดเนาะ อ๋อ เลือกเอาเลยครับชอบเบอร์ไหน
เออ
รับประกันราคาได้
ห้าสิบทับร้อยกับหกสิบทับร้อยครับผม
อ๋อโอเคครับ
ใส่ปลาวานร้อยยี่สิบห้าครับ
อืมเดี๋ยวดูรถก่อนคันไหน จะได้จัดสีลวดให้ถูก โอ้ยล้อแม็ก ลาวานล้อแม็ก มาเปลี่ยนเป็นวงล้อสีลวดฟาคอนสีแดงครับ อ่าโอเคแค่นั้นใช่ไหม
อันนั้นครับผม
ครับผม
เอาเอาแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ครับ
ชุดเดียว
เดียวครับ
แล้วมีมีใครจะซื้ออีกไหม ฮะ
ไม่มี
เอาแค่นี้นะ
เอาอีกคู่ไง
มีใครจะซื้ออีกไหมครับ อ๋อเอาเอาอีกใช่ไหม
เอาอีกคู่
เออต้องเอา มาเลยครับเอาสีอะไรดีครับ
สีแดง
โอ้โหมาด้วยกันแดงเหมือนกันเลย เอาเลยครับ ฟาคอนสีแดงและและสีลวดเอาไหมครับ
เอากล่องหนึ่งครับสีด้วย
เอาหน้าหรือหลังรถรุ่นไหนครับ
หน้าครับ
รถรุ่นไหน
ร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้
อ๋อเอาเอาเอาถักแบบไหนครับถักแบบสมัยใหม่โล่งๆ
เอาถักแบบสมัยใหม่ก็ได้
อ่าโอเคครับ โอ้ทีมงานจากหนองบอน ของไปที่เรียบร้อยนายนายพอใจราคาไหมครับ
เข้าใจครับผม
อ่าแล้ว ทำไมรู้ว่าที่นี่ขายราคาพิเศษ
โอ้ได้ยินได้ยินเขาพูดมาเลยครับ
ได้ยินเขาเล่ามาครับผม
อ๋อแล้วได้ติดตาม YouTube ไหมครับ
ติดตามครับผม
อ๋อโอเคพยายามดูจะได้มีโปรจะได้ถูกเนอะ
ครับผม
อ่าครับผมอ่าขอบคุณครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม อ่าแล้วครับกลับมาแล้วทีมงานน้องบอลของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่รับชม